สวัสดีค่ะมื้อนี้จะพา FC มาเที่ยว เขื่อนลำตะคอง บรรยากาศสวยงามมากเลยจ้ะ พออาทิตย์เฮ็ดอิหยังน้อ
คือมาเที่ยว สองตายาย
บรรยากาศดีๆเนาะเย็น
ว่าสิไปอันวัดหลวงปู่โตอันกายมาปีก่อนพาไปพิมพ์บ่เคยมาก็เลยพาเด็กน้อยมาเที่ยว
พาเด็กน้อยมาโยนลงน้ำบ่ <laughs> เขื่อนลำตะคอง อยู่โคราชพี่จ้ะอยู่สีคิ้วพี่จ้ะ FC สุดลูกหูลูกตา
หาหน่อไม้บ่
หาหน่อไม้ติ หนาวบรรยากาศเย็นจ้ะ
เดี๋ยวพอจะมาเที่ยวได้พาเด็กมาเที่ยว บรรยากาศชิลๆสองคน
เออจ้ะมื้อนี้ ขายของ อาหารการกิน เขื่อนลำตะคองจ้ะ พอดีฟ้าวมื้อนี้ก็เลยบ่ได้นั่งซ้ำ <laughs> สิไปไหว้หลวงปู่โต ย่านฮอดบ้านค่ำเนาะพ่อทินเนาะ
เออ นี่แหละครับพ่ออาทิตย์ก็ได้มา ทำบุญกับแม่พิมพ์ นี่แหละแม่พิมพ์ก็สิพากันออกไปแล้ว ออกไปข้างนอกแล้วแล้วแม่พิมพ์เป็นได้อิ่มบุญบ่
จ้ะ
ฝาก FC นำบ่ล่ะเพื่อ FC นำบ่
ฝาก FC ทุกคนจ้ะ
จ้ะ
วันที่30ธันวาเฮาสิได้รวยๆปังๆไปนำกันจ้าให้สำเร็จทุกคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เนาะ ค่ะก็มาถึงบ้านแล้วเด้อพอดีพ่อเฮามาเยี่ยมเนาะค่ะเนาะ พ่อสมศรีเฮานี่ล่ะจ้า เวลาเพิ่นถูกเลขหลายหลาย แม่เฮาก็ไปลงไปเที่ยวแล้วไปใช้เงินแล้วว่าซั่น ไปเที่ยวขอนแก่นแล้วว่าซั่น เพิ่นเลยก็จะมาชวนแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศไปเที่ยวอีกแล้ว ขี่รถคันสวยมา เพราะว่าพ่อซื้อลอตเตอรี่อันนี้ไว้หลายแล้วเด้ว่าซั่นเด้ งวดว่างหันออกเลขรถอยู่เฮือนสี่ประตูว่าซั่น งวดนี้บ่แม่นตัวนี้บ่ว่าซั่น แม่พิมพ์ก็เลยดีใจหลายเนาะค่ะเนาะ มาแต่โคราช เที่ยว ไปเยี่ยมคุณยาย ไปไหว้หลวงปู่โต ไปเที่ยวเขื่อนลำตะคอง ไปขอโชคขอพรเนาะค่ะเนาะ กับคุณยายเฮา กับแม่เฮา ไปหาพี่หาน้อง ไปไหว้หลวงปู่โต ขอโชคลาภมาละจ้า พ่ออุทิศก็พาไปเที่ยวไปทำบุญเฮือน 83 เฮานี่ล่ะเนาะ พ่อเฮาก็มาหาฮอดบ้านว่าซั่น สิมาบอกข่าวดี เดี๋ยวจะชวนไปอีก สิไปทำบุญไปเที่ยวอีกว่าซั่น ก็เลยลงให้เบิ่ง ให้เอฟซีเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ารถคันใดมาเฮือนแม่พิมพ์นั่นจะออกตลอด งวดว่างหันก็เอฟซีเพิ่นมาจากสกลนครพุ้นนะ เพิ่นก็มาบอกเลขแม่พิมพ์ 83 กับ 35 จ้ะ เลขรถเพิ่น 35 นี่ล่ะ เพิ่นขี่มาหาเนาะค่ะเนาะ เอฟซีเบิ่งก็คงสิจำได้นำกันจ้ะ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะตามต่อมาอีก แต่ว่านี่ล่ะพ่อเฮามาให้โชคละ นี่เด้อจ้ะ เลขรถพ่อเฮาเนาะ 648 แล้วก็ 64 นี่ล่ะ พ่อเฮาว่าอันจะมาบอกโชคบอกลาภนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่า งวดที่แล้วเราถูกอยู่จ้ะ เลขรถเราคันอยู่บ้านเนาะ แต่ว่างวดนี้ขี่คันนี้มาแล้วแม่พิมพ์เอ้ย บัดหาได้โชคได้ลาภนำกันว่าซั่น
ไปเมื่อนั้นมื้อเลขออก เขาไปหนองหลวงก็ดี
มื้อวันพฤหัสไป วันขายของแล้วเลย ส่งยายเล่นบ่
บัวหลานเด้ ไปก็บอก
เนาะ พ่อเฮา
มาขายของมันไป
มาให้โชคให้ลาภฮอดบ้านฮอดซองว่าซั่น
มาขายของไป
ลงให้เอฟซีเบิ่ง 648 64 หมุนเอาอยู่ในนี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ ให้เป็นแนวทางเอฟซีเด้อค่ะเด้อ มักก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะจ้ะเนาะ มีหยังก็แบ่งปันกันจ้ะ
โอ้ย จะเป็นใส่กันลูกแต่เพื่อเขาเฮ็ดเสียหายลูก มันมีความไว้หลาย แต่ว่าความดีแล้วก็หลายคือกัน
เราดีเกิน พ่อเทียด คือว่าพ่อเฮามาบอกโชคติ
โอ้ย เพิ่นมาบอกเลขอะเนาะ พ่อใหญ่เนาะ มื้อหนึ่งเพิ่นออกเลขรถ เลขรถอีพรมาออกหนึ่งพ่อ 53
จนว่ายายได้ไป อันยายได้ไปขอนแก่น
ยายไปใส่เงินแล้ว
ไปใส่เงินแล้ว มื้อนี้ขี่คันนี้มาหาลูก มันก็สิออกคันนี้แล้วเนาะพ่อเฮาเนาะ
เอาแต่มื้อนั้นอันพี่น้องมาหา ขี่มาออกเลย 35 เลยรถ
35 กับ 38 เขาขี่มาหาพ่อ เอฟซีอยู่สกลพุ้นน่ะ ขี่รถอัน
ขี่อันอิหยังก็ปาเจโร่
ปาเจโร่มาคือของพ่อเนาะ
เอามื้อเดียวบัดคันนี้ขี่มาจังว่า เอ้า มันสิออกคันนี้สิมัน
คันผู้ใดมาหาแปดว่าแม่นโลด อันกับ 35 เนาะพ่อที่เนาะ
38 กับ 35
38 กับ 35
กับ 70 ตัวหนึ่ง เออ นั่นล่ะนะ มีสามคู่
จังว่านี่ล่ะ คันรถคันใดเข้ามาเฮือนเฮามันแม่นโลดนะ แม่พิมพ์ว่านี่น่ะ พ่อเฮาก็ถืกเลขพร้อมเนาะ เราก็จะมาหา มาให้โชคนำกัน
จ้ะ นั่นเด้ ตรงกันกับเลขรถเพิ่นเลยเด้ ขี่คันใดมาออกคันนั้นเด้ มีแต่ผู้ฮักแท้น้อ มีแต่ผู้มาหา มีขี่รถคันงามมาอ้างแท้น้อ
ว่าสิบ่ลงให้เบิ่งก็มันออกอีหลีเนาะ งวดบางหันเพิ่นก็ขี่มาหา เพิ่นก็มาบอกโชคเนาะ พ่ออุทิศเนาะ
นี่แหละเลขมี เลขทะเบียนรถมีสามตัวตรงนี้
เดี๋ยวสิว่าแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศบ่เว้าสู่ฟังนะ
มาคันใดออกคันนั้นนี่
มาคันใดออกคันนั้นจ้ะ
ไปเบิ่งแม่พิมพ์ เลี้ยวไปเบิ่งรถอันพ่อเฮา
ป๊าด รถพ่อเฮาคืองามแต่จ้ะพ่อเฮา
นี่แหละพ่อเฮาสิซื้อตัวนี้แหละ เลขงวดนี้ มันเงินเลขอันปาจิโร่มาหาเฮียนก็ออกเต็มๆ เลย วันนี้ฟอร์จูเนอร์คันงามขี่มาหา
<laughs> คันใดมาแม่นโลดเด้พ่อ คือว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วบ่พ่อ ซื้อแล้วแม่นบ่จ้ะ
โอ้ย ซื้อไว้กับงานแล้ว
ให้พ่อเฮาให้โชคนี่เด้อ พ่อสีเฮาเด้อจ้ะเด้อ ให้โชคเอฟซีเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยายก็บ่อยู่ ยายไปใส่เงิน 35 ว่าซั่น ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อเฮาเด้อ ให้ลูกหลานโชคนำเด้อจ้ะเด้อ จ้า 648 แล้วก็ 64 สวัสดีค่ะ